น้องหงคูนั่นงามงามพี่น้องจ้า โอ้พามาชมธรรมชาติ อยู่ไกลจ้ะพี่น้องโอ้ยมืดตึ๊ดเต๋อแล้วค่ะพี่น้องจ้า เป็ดหลายค่ะเป็ดหงส์ มีเป็ดมีหงส์พี่น้อง นี่มีไหล มีเป็ดมีหงส์ โอ้ย เต็มน้ำอยู่ แหม จ้ะ โอ้ยแดดกับบ่มาคันแดดมานี่งามงามได้อพี่น้องเอ้ย คันแดดมานี่บรรยากาศงามแท้จ้ะสุดยอดเลยนี่ มึงนะยิ่งมุมนี่ยังงามค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งเป็ดมองหันรวยรวยอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น ถึงหันเป็นบ้านเขาเด้อค่ะเกาะกลางน้ำนะบ้าน บ้านนกบ้านอีหยังนี่แหละ เป็ดนี่แหละจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ เป็ดนี่รวยรวยเลยอ่ะอ่ะบางโต๊ะกับบิน พี่น้องเอ้ยหลายจ้ะหลาย รวยรวยอยู่เป็ดแหม ชีวิตพวกเขาอยู่ยันเรียบง่ายเก๋ๆพี่น้องค่ะ นั่นแหละจ้ะเนี่ยพี่น้องไอเป็นบ้านใน บ้านเขาแหละค่ะ นู่น นู่นนู่นหงจะหง อืมสะท้อนแสงแต่นอ สะท้อนแต่นอนั่นคือหงคู่จะหงคู่หงคู่รัก สวยหลายจ้ะโอ้ยกล้องกัดจักใดยังดอก ยังสิยังงามพี่น้องมากหลาย มักเด้อมักมุมนี้ขนาดพี่น้องค่ะ สวยอะจ้ะ เฮ้ย อันนี้สิเข้าหนาวเลยจะจักน้อยกับใบไม้เหลืองแล้วก็ใบไม้ร่นจ้ะพี่น้อง แล้วฝนตกฝนตกแล้วก็หิมะลง สาธุเด้ออย่าหิมะหลายเด้อปีนี้ <laughs> แค่ สวยจ้ะ มีสองสามบ่อสองสามอ่า บ่อน้ำอ่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนเนาะ โอ้ยมืดอ่ะพี่น้อง มันทุ่มกลัวสองทุ่มกันไปแล้วจ้ะ แต่ก็ยังคงความงามไว้อยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้านี่ หงมาแล้วหงมาแล้วนั่น กาบกาบกาบก็มีเต็มน้ำเลยจ้ะพวกกาบกาบน่ะ นกน้ำเป็ดน้ำ หงกับน้ำจ้ะ พี่น้ นี่งามแท้ อันนี้คือว่าไอ้ลูกๆเต้าๆเขาเจ้าใหญ่เหมือนแล้วเด้อจ้ะ ใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวแล้วก็ไปแยกทางกับครอบครัวไป เขาก็บ่อยู่นำกันกับพ่อกับแม่เด้อพี่น้อง เอาหม่องนี้มีอัน อุ้ยคือต้องมีจอกมีแหน่แหมจ้ะพี่น้องมีหยังก็ อีสวยอ่ะพี่น้องค่ะสวยหลายงามหลายนั่งเบิ่งกันเด้อ นั่งเบิ่งหมู่เจ้ากันเด้อจ้าเขาเบิ่งแน่ อุ้ยอะหม่องนี้มันมีจอกมีแหน่มีหยังเขียวๆในน้ำเนี่ยไหมพี่น้อง คนละหลายหลายอัน เบิ่งเป็ดจ้ะพี่น้องเบิ่งเป็ดแตกบึมๆอยู่ ลูกเต้าหนีหมดแล้ว ลูกเจ้าไป สร้างครอบครัวกันเอง นี่มองมันกินอันนี้ เพิ่นบอกว่าอ่า หงส์นี่เพิ่นบ่กินสัตว์เด้อค่ะเพิ่นกินตั้งแต่ พืชกินหญ้าเด้อค่ะเด้อ กินพืชกินหญ้า แล้วถ้าเป็น สัตว์ป่าเขาก็เขาก็สิบ่ต้องให้อาหารเขาเพราะว่าเขาบ่ให้ อนุญาตให้อาหารสัตว์ป่าเด้อจ้ะธรรมชาติดูแลธรรมชาติเองเด้อค่ะเด้อ ทางนี้นะคะทางบ้านป้านะจ๊ะทางบ้านอื่นบ่ฮู้เด้อค่ะ ทางบ้านชาวบ้านอื่นเขาบ่ฮู้เด้อจ้ะ สวยอะพี่น้อง นี่คู่รักอมตะเด้อจ้าหงส์เนี่ย เขาสิบ่มีการเปลี่ยนคู่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งก็สิเศร้าเศร้าเหงาหงอยอยู่ผู้เดียว บ่มีเจ้าชู้เด้อจ้า อืม โอ้ยสวยหลายงามหลายจ้าบ๊ายบาย บายบายพวกเธอจ้าฉันต้องไปแล้วมันค่ำแล้ว ป้าต้องกลับบ้านแล้วจ้า สองทุ่มแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยกลับบ้านงั้นค่อยอยู่ไกลเขาไม่ได้อยู่ไกลเด้อ อุ้ยบ่เห็นนะพี่น้องหูละป้าเถอะ โอ้บังหันเพิ่นทะเลาะกันไหมพี่น้องเป็ดไหม บินไล่กันบักแฮงเลยป้าเอาบ่ทันถ่ายรูปถ่ายคลิปบ่ทัน มีทะเลาะกันด้วยเด้อค่ะโมเมนต์ต่างๆย่างมาฮอดนี่พี่น้องมาเจอสะพานจ้ะมาเจอสะพาน สะพานสะพานสะพานงามมากพี่น้อง ว้าวบรรยากาศแหมสะพานใหม่ยังงามเลย โอ้ยพี่น้องมาเจอโอ้ย โอ้ยสวยสวยพูนส่องไปเห็นหงส์เลยจ้ะหงส์ที่ป้ายางมาจากเขาน่ะ โอ้โหพี่น้องมองนี่สวยมาก สวยมากเลยค่ะนี่ โอ้มองนี่เป็นสะพานนะพี่น้อง สะพานใหม่ขามไปฟังนั่นป้ายางบ่หอดพี่จักเถื่อพี่น้อง ป้าคนยางไก่บ่ค่อยได้แต่มือนี้ยางมาบักไก่แหม ว้าวสะพานนี่สวยมากพี่น้องดู ว้าว เนี่ยพี่น้องต้นไม้ย่อยๆเนี่ยเวลานั้นเขาก็สิเหลือแต่บ่มีใบเนาะ เวลาหิมะมาเกาะนี่งามงามเลยจ้ะหิมะงามขนาดเลยมันเกาะเต็มต้นน่ะ ย่อยนะ โอ้ยสวยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมองนี่นะมาถ่ายรูปอ่ะจ้ะ นี่มุมโฟกัสนี่จ้ะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลย สวยสวยสวยผุนผุนผุนมองไปทางสวยงามมากพี่น้อง แล้วเป็ดเต็มน้ำเลยนะจ้ะ เป็ดเต็มน้ำเลยทางพี่กับหงที่ป้ายางมาจากคืนนั้น หงอ่ะพี่น้องหลายหลาย ว้าว เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาก ป้าโถสวยงามมากสองทุ่มก็บ่ได้กลับบ้านเด้มื้อนี้ก็ถึงงามปะนี่มองหันเด็ดแดดตกพอดีพี่น้องแดดมาตกหันจะสวยเลยแหละ โอ้ยเนาะงามแฮง เนาะอันนี้ มึงนะนี่ยางมาเหนียวหัน โอ้สุดยอดมากเลย มีหมองให้นั่ง นั่งกินกาแฟนั่งถ่ายรูปนั่งเล่นนะจ๊ะ อือสุดยอดเลย ว้าวอันนี้อยู่หลังโรงแรมนะจ๊ะ เป็นสวนสาธารณะ สำหรับคนทั่วไปจ้ะพี่น้อง สุดยอดมาก น้องเป็ดกันนะฮักจ้ะ กับกราบเต็มไปหมดเลย เรื่องไง เฮ้ยสุดยอดให้นี่ น่ะน่ะน่ะเห็นปะพี่น้อง สวยงามมากพี่น้องค่ะ สวยหลายงามหลาย แดดตกน้องหนีพอดีอะพี่น้อง โอ้ดู ไงดูสิ นี่สวยมากจ้ะ นี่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  นี่พอแล้วยางต่อบ่ไหวแล้วจ้ะเจ็บหัวเข่า ทางนี้ก็สวยพี่น้อง โอ้ยภาคสวยมากสนาม สวยงามเหลือเกินพี่น้องจ๋านี่เขาเจ้าเพิ่งสิตัดหญ้าไปใหม่ๆจ้ะพี่น้องหอมหอม หอมหญ้าค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมาก มีอีกจ้ะป้ายางไปบ่ไหวเนี่ยทั้งนี่ทั้งนี่ไปพุ่นอีกก็มีมีบ่อน้ำอีกจ้ะนี่ ถ้าป้ายางไปบ่ไหวแล้วพี่น้องค่ะ กลับจะกลับโอ้ย โอ้ย ป้าอยู่ห่างจากนี่ตั้งสี่สิบ สี่สิบกิโลเมตรอะจ้ะป้าก็เลยไปต่อบ่ไหว โอ้ย เฮ้ยบ่ไหวบ่ไหว แหม สวยเหลือเกินมักสะพานนี่หลายเด้ นี่นี่น้องกับกราบกราบอยู่ใกล้ๆนี่จ้ะ นี่พวกกราบกราบนี่เนาะ เอ๊บ่ได้อะสะท้อนแสงบ่ นี่เห็นบ่ สะท้อนแสง ทางนี้ก็สะท้อนแสง เบิ่งน้องเป็ดคู่นี่จ้ะนี่น้องเป็ด อู้หงอยู่ไกลๆพี่น้อง อู้หงขาวๆนะกองอุญอยู่พี่น้อง เฮ้ยสวยอ่ะ สวยงามมากมายสวยงามมากมาย ฟินขนาดแล้วพี่น้องจ๋า พามาชมที่สวยๆงามๆ กลับแล้วจ้าน้องเป็ดกลับแล้วค่ะบ่ไหวจะสิย่างต่อเลยจ้าบ่ไหวแล้วค่ะ สวยหลายพี่น้องจ้า ผู้นะคนแห่งงามค่ะพี่น้องคนละมักแห้งเด้ สวยเด้งามเด้นะแม่เออ นั่นแหละจ้ะสวยหาย สวยหายงามหายจ้ะ โอ้ย นี่ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด ย่างมาอีกก็มาพอสะพานหน่อยๆอีกจ้ะ นี่เป็นคลองหน่อยๆพี่น้องเป็นคลองหน่อยๆสำหรับข้ามไปฟังอันโรงแรมอะไรจ้ะ เออนี่นี่ นี่ก็พวกหอยหนองคลองน้ำจ้ะ ห้วยหนองคลองน้ำมั้งไง เออ โอ้ยต้นไม้หัก ต้นไม้หักต้นไม้โคนเพราะอย่างบ่พี่น้อง มันมีพายงพายุมาตลอด โอ้มีคน เข็นลูกยางเล่นอยู่สะพานนู่นพี่น้อง อ่ะอ่ะ อืม ลบแล้ว นะนี่ นี่ก็น้ำจ้ะ ห่างกันนิดเดียวพี่น้องห่างกันจากอันเนี้ยใหญ่จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปนี่ ออกไปนี่จะไปเจออย่างเดี๋ยวมาเพิ่ง ออกไปตรงนี้จะเจออะไรฮะ พูนอีกอันหนึ่งพี่น้องเพิ่งได้ผ่านสะพานมา มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยจ้ะ จ้ะ เอิ้งพี่น้องยางมายางมามาเจอหมากอันนี้ หมากเล็บแมวหมากแบล็คเบอร์รี่จ้ะ ลูกบางใหญ่เต็มเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งนะ อืม เต็มค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋าหลายหลายปะนี่น้ำก็ตำค่อยได้ปะนี่เออโอ้ย อ่ะ นี่น้ำโอ้โหบ่มีแนวใส่พี่น้องเอ้ยหลายให้ มาแต่โตพี่น้องมาแต่โตบ่มีแนวใส่ หลายพี่น้องค่ะ อืม อืม หวานมันนี่มองนี่หวานหน่วยใหญ่พร้อม ว้าวว้าวว้าวหวาน อุ้ยหน่วยใหญ่ลูกใหญ่ ปกติก็สิมีหม่องส้มๆนะจ๊ะแต่ว่าหม่องนี่หวานให้พี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย ว้าว อุ้ยหวาน หลายหลายพี่น้อง โอ้ย